โพธิ์ทอง
น้ำน่าเล่นมากค่ะ
ตอนนี้8:03 กำลังจะออกจากโรงเรียน Let's go
เขาจอดทำไม
10:43 ถึงถ้ำเพชรโพธิ์ทองแล้วค่ะตอน
ไม่ เขามีเอฟเฟกต์ด้วยโพธิ์ทอง เราถึงปากถ้ำแล้วนะคะตอนนี้
เรากำลังขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ทางลื่นมาก เดินลงค่ะ เออเห็นอยู่เนาะ
ทำไมยุงกัดเขาแล้วทำไมยุงไม่กัดเองอะ
ก็ดูขนตาสิ
เอ้ยปึ้งมาก
นี่ถึงที่ธารสมบูรณ์
โอ้ขนตาจะหลุดเลย
ถึงธารสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนดูนี่น้ำแรงมาก
น้ำน่าเล่นมากค่ะ ปิ่นเล่นไหมคะ
เล่น เล่นค่ะแล้วก็มีไกด์นำทางไป ตอนนี้เราก็อาหารได้แล้วนะคะ
ข้าวเหนียวห้าหก
ไม่รู้
ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ นี่ค่ะต่อไปเราก็กำลังจะกลับโรงเรียนกันนะคะ let's go
วันนี้จะลดน้ำหนักไหม ลดไป เอากล่องมาตะเนี่ย
ตอนนี้เราถึงที่โรงเรียนกันแล้วนะคะ ปีสุดท้ายแล้วว่ะ
ปีสุดท้ายที่ได้เต้นด้วยกัน